เรือไฟฟ้าที่ไม่ได้ใช้เครื่องดีเซลนะครับเป็นเรือไฟฟ้านะครับ ที่ผลิตโดยคนไทยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมานั่งดูช่วงนี้เขาเปิดให้นั่งฟรีอยู่นะครับ รอบตอน วันธรรมดาก็จะมี ตอนเช้าถ้าตอนเย็นนี่จะเป็น บ่าย 3:30ถึง ทุ่มครึ่งนะครับเดี๋ยวตอนนี้ก็เกือบ บ่าย 3:30แล้วเดี๋ยวเราจะไปรอ ขึ้นเรือเลยนะครับล่องไปตามคลองผดุงกรุงเกษมนะครับ เป็น แนวทางเลือกอีกอย่างหนึ่งที่ บางทีรถติดนะครับเราก็มาทางเรือได้นะครับ อันนี้คือเรือไฟฟ้านะครับที่ตอนนี้เขาจะนั่งฟรีนะครับ เรือไฟฟ้า คนไทยผลิตเองนะครับเนี่ยผลิตเอง เป็นมิตรต่อ สิ่งแวดล้อมนะครับ ตอนนี้ตาต้าพาเที่ยวกำลังนั่งเรือนะครับ นั่งเรือไฟฟ้านะครับ นิ่มมากเลยนะครับนิ่มเสียงค่อยมาก นิ่มไม่มีสั่นสะเทือนนะครับ อันนี้เป็นเรือที่ผลิตโดย คนไทยนะครับผลิตเองนะครับ นี่ก็จะล่องเรือไป ตามคลองผดุงกรุงเกษมนะครับ ล่องเรือไปเรื่อยๆ บรรยากาศช่วงนี้ก็ครึ้มๆหน่อยเหมือนฝนจะตก บรรยากาศในเรือก็เหมือนคล้ายๆว่าตอนนี้ก็เหมือนเขา กำลัง ทดลองอยู่นะครับ ทดลองนั่งฟรีอยู่นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ
ใช่ค่ะ
ทั้งหมดจะมี8ลำ นิ่มมากเลยเนาะ
คะ
นิ่มมากเลย
ค่ะ
เรือ
อันนี้เป็นเรือไฟฟ้าค่ะ
อันนี้จะเป็นเจ้าหน้าที่ที่พวกขับเรือ
อ่าใช่ค่ะ
แล้วก็เจ้าหน้าที่นี้เนาะ
ค่ะอันนี้จะเป็นขับเรืออันนี้จะเป็นกะลาสีค่ะ
แล้วเขาจะเริ่มอันนี้เมื่อไหร่อะเริ่มเก็บตังค์ที่ว่าสมบูรณ์แบบ
ไม่แน่ใจอะค่ะค่ะ
ไม่แน่ใจเนาะ เห็นได้ยินข่าวว่าเดือนธันวาไม่แน่ใจทันหรือเปล่า
เดือนธันวานี่คือเริ่มเดินเรือคือลำใหม่
อ๋อลำใหม่ ได้ยินข่าวว่ามีเรือไฟฟ้าก็อยากมานั่งดูเนาะว่ามันนิ่มแค่ไหนเนาะเคยนั่งแต่รถไฟฟ้า <laughs> เรือไฟฟ้ายังไม่เคยนั่ง
ลองมาดูเดือน
<laughs> ครับ
ธันวาเนี่ยค่ะ
เดือนธันวาเนาะ
ค่ะ
เห็นเขาบอกถ้าเก็บตังค์นี่10 บาทเนาะ10 บาทตลอดสาย
น่าจะ
เห็นเขาว่าอย่างนั้นนะ
ค่ะ
อ่านในข่าวเขาบอก10 บาทตลอดสาย มันก็ดีเผื่อรถติดเราจะได้ไม่ต้องนี่เนาะ
ค่ะ
เผื่อรถติดรถอะไรอย่างเงี้ยเราก็สบาย
นี่เพิ่งจะเคยมานั่งครั้งแรกเหรอคะ
ครั้งแรก พอดีดูในข่าวไงว่าเขามีนั่งก็เลยอยากจะมานั่งลงดู ถ่ายวิดีโอด้วย <laughs> ถ่ายรูปพี่เลยนะเนี่ยกำลังถ่ายพี่อยู่ <laughs> การเดินทางของเรานะครับมีทั้งหมด ความยาว5 กิโลเมตรนะครับมีทั้งหมด11ท่าเรือนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้างบน มีความยาวทั้งหมด11ท่าเรือนะครับ วันนี้ก็เรามาชมวิวเนาะข้างๆทางเนาะ ชมบรรยากาศแต่วันนี้ก็ครึ้มๆหน่อยเหมือน อากาศเย็นๆเหมือนฝนจะตกนะครับอากาศเย็นๆ นี่ก็มี ผู้โดยสารรอขึ้น นักเรียน รอขึ้น จะได้ไม่เหงาเนาะ น้องเขารอขึ้น2 คน เป็นช่วงทดลอง
ลูกนะ
อันนี้ก็มีทั้งหมดอยู่11ท่านะครับท่าเรือ11ท่า อันนี้ถึงท่าเรือ กระทรวงพลังงานนะครับ กระทรวงพลังงานท่าเรือนะครับ ท่านี้ท่าเรือตรงนี้จะนั่งจากหัวลำโพงนะครับไป หัวลำโพงไปลงที่ท่าเทวราชกุญชรนะครับ อนาคตต่อไปเรืออะไรนะเรือคลองแสนแสบเขาจะเป็นแบบนี้ไหมเป็นเรือไฟฟ้าไหม
อ๋อ มีเรือไฟฟ้าอยู่ลำนึงใช่ป่ะนะ
มีใช่ไหม
เรือคลองแสนแสบ
อ๋อนั่นเข้ามาทดลอง
นั่นเขามาทดลองวิ่งค่ะ
ทดลองอ๋อทดลองวิ่งใช่ไหม มันก็นิ่มดีเนาะนิ่มเนาะ
ค่ะ
นิ่มสบายนิ่มนิ่มมาก
ค่ะ
มันก็ได้ location แบบใหม่ๆที่เราไม่เคยนั่งไง
ค่ะวันนี้บรรยากาศดีด้วยแหละ
ใช่ใช่
ปกติมันร้อน
อากาศบ้านเราเพิ่งหนาวเนาะได้2 วันเนาะอากาศหนาวได้2
ใช่ค่ะ
วัน โชคดี เดี๋ยวทีนี้ก็จะได้มีทางเลือก เผื่อเขาเดินประจำวิ่งประจำเนี้ยจะได้มีทางเลือกว่ารถเมล์ติดแล้วก็มาทางนี้อะไรเงี้ย
แต่โดยมากจะได้จาก ข้าราชการมากกว่า
คนเขายังไม่รู้นี่ยังไม่รู้เลยนี่อ่านเจอพอดีมันมีด้วยเหรออะไรเงี้ยก็เลยอยากมานั่งดูอ่านเจอดูคนเขายังไม่รู้ประชาสัมพันธ์ยังไม่ถึง
อ๋อค่ะ
ถ้าคนรู้นี่น่าจะมาขึ้นเยอะอยู่คิดว่านะ อันนี้ถึงโบเบแล้วนะครับเนี่ย โบเบ ตลาดค้าขายพวกเสื้อผ้านะโบเบ ผ่านโบเบด้วย ตรงนี้จะมีเป็นทางแยกนะครับก็จะมีเรือ วิ่งมาทางนี้นะครับต้องระวังหน่อย เขียวเขามีเขียนป้ายเอาว่าให้ระวังหน่อย ระวังทางแยก อันนี้น่าจะเป็น คลองแสนแสบนะครับถ้าจำไม่ผิด คลองที่เราล่องอยู่นี่จะเป็นคลอง พดุงกรุงเกษมนะครับอันนี้ เรือพลังงานไฟฟ้า 100% ดีเซล
ใช่ค่ะ
มันก็จะไม่นิ่มเหมือนของเราอะเนาะเพราะเราจะนิ่มกว่าเนาะ
น้ำลึกใช่ ใช่ค่ะ เรือดีเซล
เป็นเรือดีเซล อันนี้ข้างหน้านี่เป็นเรือดีเซลนะฮะ ก็จะเสียงดังกว่าของเราหน่อยนึง
แล้ว
กดลงไหม ร่มก็ไม่ได้เอามา
พี่ลุงคล้องเลยพี่ลุง
อะไรฝนต
ไม่เป็นไรฝนตกแต่เราต้องปฏิบัติงานตอนฝนตก
ก
ตอนนี้ฝนตกนะฮะ
โอ้ย จะไปไหนอ่ะ
ฝนตกแต่ยังไม่หนักเท่าไหร่ วันนี้มีทั้งหนาวมีทั้งตกนะครับมีทั้งฝนตกด้วยนะครับ
ไปไหน ไปดูพี่ลุงของ เนี่ยช่วยกัน
ข้างหน้าจะเป็น ตลาดสะพานขาวนะครับ ท่าเรือหลานหลวง
ที่เขายาก ผมไม่กลัวหรอกเพราะว่าคุณไม่ทำให้แล้ว กระโดดลงขึ้นกระโดดลงเรียบร้อยแล้ว ร้าน
ถ้าน้ำขึ้นสูงๆนี่เราไม่สามารถวิ่งได้นะครับเพราะว่าเรือจะช
ได้ไปกระเป๋าตังค์
นสะพาน
สตรอเบอรี่เขียวสตรอเบอรี่
เนี่ยครับอันนี้เป็น ตลาดสะพานขาวนะครับตรงนี้ ก็ตึกสวยนะตึกสวยดูดีแต่ก็จะมีสายไฟนิดนึง สวยงามนะ
ไม่เป็นไร ไปใช่ถ้าขึ้นก็คือขึ้นถ้าลงมาก็คือลง เพื่อสารลงเรือถ้าขึ้นก็คือขึ้นเรือไป
ชมบรรยากาศนะฮะ ตรงนี้จะเป็นถนนหลานหลวงนะถนนหลานหลวง อันนี้เป็นท่าเรือ
ลูกกระสุน
นครสวรรค์นะครับท่าเรือนครสวรรค์
เหมือนหลบอะไรกันเลยนะ
ตรงนี้จะเป็นสะพาน ถ้าน้ำขึ้นสูงๆนี่ก็เรือก็ไม่สามารถวิ่งได้นะครับเพราะว่า หลังคาจะติดสะพานนะฮะ ล่องเรือตามคลอง มันก็ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งเพราะว่า เราไม่เคยเห็น location แบบนี้แปลกๆแบบนี้นะ อันนี้ก็จะมีดอกไม้ข้างทาง
แยกเดียว มันแยกเดียวค่ะ แต่สะพานมันเยอะ
ชมบรรยากาศ อันนี้ location สวยดอกไม้สวย
ร้อนนะ
ดอกไม้สวย
เขาไม่ให้
<laughs> ที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่จะเป็นสะพานอรไทยนะผ่านมาเมื่อกี้ สะพานอรไทย ดูตึกรามบ้านช่องไปนะครับก็สวยเป็นแบบนึง ตึกสวยๆริมคลองนะ ตึกสวยๆริมคลอง ก็จะสวยเป็นแบบนึง
ระวังนะสะพานนี้มันจะเตี้ยนะ
สะพานนี้จะเตี้ยกว่าเพื่อน สะพานนี้จะเตี้ยกว่าเพื่อนต้องระวังหน่อย ว่าจะผ่านไปได้ไหม อันนี้จะเป็น ท่าเรือทำเนียบรัฐบาลนะฮะ สะพานนี้จะต่ำมากต่ำหน่อยนึง เราจะผ่านไปได้ไหมเนี่ยต่ำมากๆเนี่ยครับ อยู่ในเขตของเขตดุสิตนะฮะ ท่าเรือทำเนียบรัฐบาลเนี่ย อ๋อพอดีเลยฮะผ่านได้พอดีเลย ผ่านฉลุย ผ่านฉลุยนะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่เข้ามาฝึกงาน อยู่ในเรือ อากาศดีฮะ อากาศดีอากาศหนาว ลมกำลังสบาย ลมกำลังสบาย ฝนก็ รู้สึกจะไม่ลงเม็ดแล้วนะหยุดแล้วนะฝนหยุดแล้ว บรรยากาศดี มีคนหาปลาด้วยนะครับ ริมคลองมีคนหาปลาด้วย ไปถึงแล้วกลับเลยไหมหรือว่ายังไง
กลับเลยค่ะ
อ๋อ
ที่จะไปหัวลำโพงต่อป่ะคะ
ใช่จะมาถ่ายรีวิวเฉย ขอบคุณมากครับ เพราะเดี๋ยวรถติดไม่ใช่หรอก
เอาค่ะเพราะว่าถ้าไป53มันก็จะติดเหมือนกัน
กลัวรถติด ใช่ใช่ กลัวรถติด
ระวังหัวด้วยนะ
อันนี้ท่าเรือสุดท้ายนะครับ ท่าเรือเทวราชนะครับ สุดท้ายแล้วเราจะกลับ นั่งกลับไปที่หัวลำโพงนะครับ อันนี้กำลังนั่งเรือกลับนะครับ นั่งเรือกลับจาก ท่าเรือเทวราชนะครับจะกลับไปหัวลำโพงนะครับ
น้าพาหนูวน
ช่วงที่เราเปิด
จ้า
เดินรถแบบเต็มรูปแบบ มันจะมีเว้นระยะเวลาวันธรรมดาเว้นระยะเวลาแบบนี้ไหมหรือว่าเต็มวันเลย
เดี๋ยวนะ ช่วงที่เราเปิด จากปกติมันครึ่งชั่วโมงใช่ป่ะคะสุดท้ายก็คือ9 โมงเช้า
9 โมง
แล้ว ช่วงที่เราเปิดก็จะเป็น15 นาที
อ๋อ
ห่างกัน15 นาทีแล้วก็สิ้นสุดที่9 โมง แล้วก็เริ่มที่3
อืม
โมงครึ่งจนถึง 1 ทุ่มเหมือนกันใช่ไหม
อ๋อ อ๋อเข้าใจว่าถ้าเต็มรูปแบบนี้ก็คือ
มันไม่ได้วิ่งทั้งวันเหมือนกัน
ไม่ได้วิ่งทั้งวันเนาะ
ค่ะเพราะว่าช่วงเวลากลางวันจะไม่ค่อยมีผู้โดยสารใช่ค่ะ
ไม่มีคนเนาะ แล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็คือนักขัตฤกษ์ก็คือ
จะวิ่งตามเวลาที่
ตามเวลาเลย
ใช่ค่ะตามเวลาที่เรา
ถึงทุ่มครึ่งเลยเนาะ
ถึงทุ่มครึ่งคือหมายถึงว่าอย่างสมมุติ
วิ่งทั้งวันไหมฮะ
8 โมง8 โมงจนถึง10 โมงครึ่ง
อ๋อ
แล้วก็เดี๋ยวนะดู กี่โมงวะ บ่าย 3จนถึง4 โมงเย็น
อ๋อ
4 โมง6 โมงเย็นจนถึง1 ทุ่ม
อ๋อวิ่งเป็นเวลาเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็คือเอากะเวลาที่ไปทำงานกับเลิกงานอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
แต่โดยปกติแล้วนักขัตฤกษ์กับเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะไม่ค่อยมีผู้โดยสาร
อ๋อเขาจะไม่รู้มั้ง นี่ยังไม่รู้เลยนี่ก็ยังไม่รู้นะเนี่ย
ไม่แน่ใจเพราะว่าหนูก็มีไลน์กลุ่มนะหนูมีไลน์ใช่มี
มีรายกลุ่มใช่ไหม
ไลน์กลุ่มเกือบ200 กว่าคนนะคะของ
อ๋อ
โดยมากจะเป็นจากทางราชการพวกหน่วยงานราชการที่ทำงานในเส้นนี้นะคะ
อืม บางทีเวลาไม่แน่นอนเราก็ไม่กล้ามาเนาะเวลานี้เขาหยุดเดินหรือเปล่าเนี่ย
ค่ะ จากเมื่อก่อนนี้ผู้โดยสารไม่กล้าลงมาเพราะว่าอะไรเพราะว่าบางทีน้ำขึ้นน้ำลง
ใช่ใช่
ก็จะเรือก็จะไม่วิ่ง
อืม
ก็เรือก็บางทีก็ขัดข้องอะไรมันก็จะไม่วิ่งผู้โดยสารเดินลงมาก็ไม่มีเรือก็ เสียอารมณ์มีก็เลยสร้างไลน์กลุ่มขึ้นมาเพื่อบอกว่า ช่วงเวลานี้เรือวิ่งนะอะไรประมาณเนี้ยเขาก็ อำนวยความสะดวกให้เขา เขาก็ยินดี
มีผู้โดยสาร นี่จะเป็นสะพานมัฆวาน
ทำเนียบ จะอยู่ซ้ายมือ
ทำเนียบ รัฐบาล
ที่ลุงหนู
อันนี้ถึงทางแยก ตรงนี้ต้องรอเรือนี้มาก่อน จะมีเรือมาทางแยก เรือนิ่มมากเลยนะครับ นิ่มมาก ไม่เหมือนเรือที่เป็นเครื่องดีเซลนะครับ อันนี้เรือนิ่มนั่งสบาย ไม่มีอาการสั่นสะเทือนเลย แล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เป็นการ ใช้เรือไฟฟ้าที่เป็นการชาร์จแบตเอา ชาร์จแบตครั้งหนึ่งก็ประมาณ3 ชั่วโมงก็จะวิ่งได้ประมาณ3 รอบ ชาร์จแบตเหมือนแบตโทรศัพท์แบบนั้นนะครับประมาณนั้น ถึงหัวลำโพงนะครับถึงหัวลำโพงแล้วนะครับ เดี๋ยวจะได้ขึ้นตรงนี้นะครับ หัวลำโพงท่าเรือสุดท้าย ขอให้เก่งๆนะ
เชิญครับ
<laughs> ขอบคุณครับ ลงจากเรือแล้ว
เชิญครับ